ทำอะไรกันเนี่ย
ทำขุดทรายเป็นผู้หาผ้า หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวปุ้นมาทำอะไรเนี่ย
มาทำเลยค่ะ
อ๋อ มาเล่นน้ำทะเล มากับใครเนี่ย มากับใครเนี่ย อ๋อ มากับพี่ฟอร์ด นี่คือพี่ฟอร์ดนะคะ พี่ชายที่แสนดีค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี
มันย่อดมาก
วันนี้เล่นน้ำทะเลที่ไหนอะลูก
เดี๋ยวน้ำตาเลย
บางแสนเหรอคะ
ใช่
อ๋อ บางแสน
น้องแขนก็คือ
เหรอ วันธรรมดาไม่มีคนเลยอะ ดูทำอะไรกันเนี่ย
ทำขุดทรายเป็นผู้หาผ้า
อ๋อ ขุดทราย อ๋อ ขุดทราย
อย่างต้น
มันเย็นไหมอะเด็กๆลงน้ำอะ
ไม่เย็นค่ะ
ไหนลองลงไปสิ
ลงค่ะ ผู้ใหญ่เล่นได้
ผู้ใหญ่เล่นได้ ว้าย
ไม่โตไม่ด้าน
เหรอ
ไม่ด้านหรอก
พอแล้ว
โอเค
โอ้
นั่นไป ทำไม เราไปเล่นน้ำเปล่า
<laughs> ไปไหนกันคะ โอ้โห โอ้คลื่นซัดเลย นี่นะคะ บรรยากาศวันธรรมดาเนี่ยทำไมน้ำทะเลช่วงนี้มันใสจังเลยอ่ะ ดูสิ ทำอะไรกัน วิ่ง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 พี่ฟอร์ดวิ่งวิ่งเลย โดดน้ำเลยพี่ฟอร์ดโดดเลย พี่ฟอร์ดโดดเลย ตาม วันนี้โดดแล้วเหรอ โอ้โห
ไม่ เจ็บ
เย็นไหมเย็นไหม
ไม่เย็น
ไม่เย็นเลยเหรอข้าวปุ้นเย็นไหมคะอ๋ออันนี้ตักน้ำไปทำอะไรคะนี่
ไม่ขุดทรายไว้เลย
อ๋อไปขุดทราย
นะ ขุดด้วยเลย
ฟอร์ดด้วยใหญ่เหรอ โอ้โหโอ้โหพี่ฟอร์ดพัดได้ด้วยฮะพี่ฟอร์ดพัดเองได้ด้วยเหรอ อะไรกันอะอะไรกันอะ ฮะ อะไรกันอะพี่ฟอร์ดพัดดูพัดดู อ๋อ เดี๋ยวมีคลื่นมันจะซัดมานะดูนะดูนะมาแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหคลื่นซัดมาอย่างไรโอ้โหโอ้โห โอ้ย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 โอ้โหโอ้โห วาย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 ว ไหนโอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย พี่ฟอร์ดทำอย่างแรงเลยอ่ะโอ้โห นี่นะคะต้องมีผู้ปกครองเล่นด้วยนะเด็กๆห้ามเล่นคนเดียวนะเข้าใจไหมคะ เออ โอ้โห
ผู้ใหญ่ได้
โอ้โห โอ้โหพี่ฟอร์ดดูคลื่นสิคลื่นมันซัดเลยโอ้โห
มันชัดเลย
โอ้โห คลื่นมันซัดพี่ฟอร์ดเลยโอ้โหอ้าวคลื่นจะซัดน้องข้าวปุ้นกับพี่ฟอร์ดแล้วโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วคลื่นกำลังมาแล้วโอ้ โห ไหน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 คลื่นซัดเลยคลื่นซัดมาเลย ไหน
น้องคุณ น้องคุณ
นี่มาเลยพี่ฟอร์ดซัดมาแล้วซัดมาแล้ว
น้อง คุณ เย็นเลย
นี่นะคะโอ้โห
ใจไปเลย
นี่นะคะ นี่นะคะ
ไปเล ยไปเล
โอ้โห
ย
หุยมันมีอะไรด้วยอ่ะ มันมีอะไรด้วย มันมีหอยด้วยใช่ไหม ไหนไหนเจออะไรเจออะไรอีเอาทิ้งเลย อีสกปรก คืออะไรไม่รู้อ่ะ ของใครอ่ะ
หวังคุณ
โอ้โห ข้าวปุ้น
ต้องตั้งไหน
ข้าวปุ้นรองเท้าหนูหายไปไหนอ่ะ
ต้องตั้ง
ไหน รองเท้าล่องหนหาย มีใครเจอรองเท้าน้องข้าวปุ้นไหมเนี่ย
คุณ
ไหนไหนลองขุดหาสิไหนอยู่ไหนมีไหม มีไหม มี ไหนเฮ้ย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 ใช่ไหมใช่รองเท้าข้าวปุ้นไหม้
ได
เฮ้ยระวังนะเผื่อมีตัวอะไรมา มีตัวอะไรไหม มีตัวอะไรไหม
มันมีตัวไหน
นี่ไงเอ้าใครเอามาแอบอ่ะ
คนนักแตก
อ๋อคนหน้าแปลกงั้นหนูต้องระวังนะคะคนหน้าแปลกอ่ะโอเคไหมคะ โอ้นี่นะคะรองเท้าหายนะคะ นี่นะคะ
หาโตเพื่อไป
ไปเลยครับไปเลย ทำอะไรครับโอ้โหน้องเขาไปตักน้ำครับตักไปใส่เลยครับ จะเต็มหรือเปล่าครับไปเลยไปเลยไปเลยคลิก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 ไปเลย โอ้ล้างเท้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนกนกนก นก นกข้าวปุ้นนก ทำอะไรกันอ่ะเด็กๆ